ต่อไปตัวอย่างที่ สี่ เขาบอกว่าถ้า x น้อยกว่าเท่ากับ ห้า แล้วเนี่ย ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับ อ่ะ เริ่มจากข้อที่ หนึ่ง เขาบอกว่า x กำลังสองน้อยกว่าเท่ากับ ยี่สิบห้า จริงหรือไม่คำว่าน้อยกว่าเท่ากับ ห้า นี่ไม่ใช่จำนวนแค่ศูนย์นะครับ อาจจะไปถึงลบแปดลบเก้าก็ได้ ดังนั้นข้อนี้เป็นไปไม่ได้ ก็คือกรณีที่ x น้อยกว่าลบห้านั่นเอง นั่นเองจะกลายเป็นลบแปดลบเก้าลบยี่สิบกำลังสองก็คือเกินกว่า ยี่สิบห้า อยู่แล้ว เช่นเดียวกัน absolute x ก็ไม่มีฐานน้อยกว่าเท่ากับ ห้า เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ x ไปไกลๆถึงลบร้อยอย่างเงี้ย หรือลบหกก็จบแล้วครับ ก็คือลบหก absolute ได้หก มันต้องมากกว่าเท่ากับ ห้า นะครับ ถัดมา x คูณ absolute x น้อยกว่าเท่ากับ ยี่สิบห้า อ่ะ อันนี้ได้อะไรเอ่ย อ่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้า x อยู่ระหว่าง ห้า เนี่ย อันนี้อาจารย์ถูกต้องอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ x น้อยกว่าลบห้า น้อยกว่าลบห้าลงไป เช่น x เท่ากับลบสาม ลบหกเงี้ยครับ เนี่ยจะกลายเป็นลบหกคูณกับ absolute ลบหก ยังไงก็คือน้อยกว่า ยี่สิบห้า อยู่แล้ว อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ดักเรื่องเครื่องหมายลบไปแล้วนะครับ ก็เลยตอบช้อยที่ สาม ในขณะที่ข้อ สี่ นักเรียนยกกำลังสอง เรียนจะกลายเป็น x กำลังสองลบสอง x absolute x บวก x กำลังสอง น้อยกว่าเท่ากับ ยี่สิบห้า จริงหรือไม่ ลองง่ายๆนะครับ เอา x ติดลบดู เช่น เอา x เป็นลบสิบก็ได้ ลองไปแทนนี้ดีกว่า จะกลายเป็นลบสิบลบกับ absolute ลบสิบ ยกกำลังสอง ได้เท่าไหร่เอ่ย เป็น สิบ ก็กลายเป็นลบยี่สิบกำลังสอง ได้เท่ากับ สี่ร้อย ซึ่งมากกว่า ยี่สิบห้า อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นข้อ สี่ ก็ผิดนั่นเอง นั้นช้อยที่ถูกต้องก็คือช้อยที่ สาม นะครับ